ปัญหาความรุนแรงในสังคมทุกวันนี้มีหลายสาเหตุครับหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญก็คือปัญหาสุขภาพจิตที่เชื่อมโยงกับการใช้ยาเสพติด โดยเฉพาะผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ลดโอกาสการก่อความรุนแรงในสังคมนะครับ เรื่องนี้เป็นยังไงไปฟังคุณหมอกันเลยครับ
สถาบันกัลยาราชนครินทร์เดิมทีก็มีชื่อว่าโรงพยาบาลนิติจิตเวชนะครับ คือถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า เป็นโรงพยาบาลจิตเวชที่รับจบทุกงานที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการยุติธรรม ในแต่ละช่วงแต่ละกระบวนการมันก็จะมีกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้อง แน่นอนละมันก็จะมีผู้ป่วยจิตเวชเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าเรื่องโรคทางจิตเวชมันก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ที่เป็นปัจจัยที่นำมาก่อน เป็นปัจจัยที่มีมาอยู่แล้ว เป็นปัจจัยที่เข้าไปกระตุ้นส่งเสริม ให้เกิดการกระทำความผิดขึ้น เพราะฉะนั้นการบำบัดรักษาทางด้านจิตเวชก็มีส่วนช่วย ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยแหละครับ สถาบันก็มีสถานะเป็นโรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลหนึ่ง เพราะฉะนั้นการบำบัดรักษาในแง่ของมาตรฐานการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดเนี่ย โดยมากก็จะรับไว้รักษาในส่วนของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชอันเนื่องมาจากการใช้สารเสพติด เพราะฉะนั้นเคสเหล่านี้ก็จะนำมาด้วยอาการทางจิตเวชเหมือนผู้ป่วยจิตเวชทั่วๆไป บางทีก็จะเป็นอาการก้าวร้าว รุนแรง หรือการที่ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตใน ชุมชน หรือดำเนินชีวิตตามปกติของเขาได้ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติด ที่มีสาเหตุชัดเจนว่ามาจากเรื่องของยาเสพติดเนี่ย อาการมันก็จะปรากฏขึ้น มันก็จะคงอยู่ช่วงหนึ่งทีนี้พอพ้นฤทธิ์ของยาเสพติดนั้นแล้วเนี่ย ถ้าโดยหลักการจริงๆก็ควรจะกลับมาสู่พื้นฐานโดยปกติ แต่ว่าผู้ป่วยบางกลุ่มก็ไม่ได้กลับมามีชีวิตปกติหลังจากที่พ้นฤทธิ์ของยาเสพติด นั่นก็ต้องกลับไปดูว่าเขามีโรคทางจิตเวชที่เป็นพื้นฐานหรือซ่อนอยู่ หรือมีความเกี่ยวพันทำให้เขาไปใช้ยาเสพติดหรือไม่อย่างไร
ผู้ป่วย SMIV คือผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดที่ก่อความรุนแรงค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย 4 กลุ่มโรคค่ะ อันแรกคือผู้ป่วยกลุ่มจิตเภทนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีอาการหลงผิดที่อยู่ไม่รับรู้โลกของความเป็นจริงนะคะ กลุ่มที่ 2 คืออารมณ์สองขั้วนะคะ ที่เราเรียกกันว่า bipolar disorder กลุ่มที่ 3 คือโรคซึมเศร้าชนิดรุนแรง และกลุ่มที่ 4 คือผู้ติดยาเสพติด แบ่งจำแนกประเภทผู้ป่วยออกเป็น 4 กลุ่ม 4 สีนะคะ กลุ่มสีเขียวก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่ ต้องเรียนว่าเป็นผู้ใช้ยาเสพติดที่ไม่มีโรคจิตเวชร่วม ถ้าหากว่ามีโรคจิตเวชร่วมเนี่ยเราจะจัดเขาอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าสีเหลือง นะคะ ทั้งเขียวและเหลืองเนี่ยเมื่อทุกท่านเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาจะไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อสัมภาษณ์ประวัติทำการวินิจฉัยโรค แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขามี 5 สัญญาณเตือนเกิดขึ้นค่ะ ไม่หลับไม่นอน เดินไปเดินมา พูดจาคนเดียว หงุดหงิดฉุนเฉียว เที่ยวหวาดระแวง อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เราจะจัดเขาอยู่ในกลุ่มสีส้มทันที ผู้ป่วยสีแดง ซึ่งก็คือผู้ป่วยที่ก่อความรุนแรงไม่ว่าจะต่อตนเอง ต่อผู้อื่น หรือต่อสิ่งแวดล้อมข้าวของอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสีสีเขียวเหลืองส้มแดงเนี่ยเป็นการจัดแบ่งกลุ่มอย่างง่ายที่ประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถจะมองด้วยตาเปล่าเห็นเข้าใจ แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำตัวพวกเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาตามระบบที่เราวางไว้ค่ะ แต่ละสีเนี่ยจะมีความเข้มข้นของการได้รับการดูแลรักษาไม่เท่ากัน สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในคนผู้ป่วยกลุ่มนี้อันที่หนึ่งก็คือความต่อเนื่องของการดูแลรักษา เพราะถ้าไม่ต่อเนื่องเมื่อไหร่ โอกาสกำเริบซ้ำและก่อความรุนแรง และเป็นอันตรายต่อตัวเขาเองหรือผู้อื่น หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะสูง เพราะฉะนั้นการทำให้พวกเขาได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่องจึงสำคัญ อันที่สองคือการดูแลรักษาเนี่ยใช้เฉพาะการแพทย์ไม่ได้ค่ะ ต้องเรียนว่าต้องใช้การฟื้นฟูด้านจิตสังคมร่วมด้วย ซึ่งชุมชนและสังคมจะเข้ามาช่วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เช่นการให้โอกาสพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นในสังคม หากรับการรักษาต่อเนื่องและอาการสงบ การสนับสนุนด้านอาชีพ ให้เขามีรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้ และไม่ต้องกลับไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
ก้าวสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสุขภาพจิตในสังคม ทุกคนมีส่วนสำคัญในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยและอบอุ่น แม้ว่าผู้ก่อความรุนแรงทั้งหมดจะไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด เป็นสิ่งที่สามารถป้องกันแก้ไขได้ รู้เร็ว รักษาเร็วก็หายได้เร็วครับ